ได้รับประทานร่วมกันนั่นเองนะครับผมนะ
สวัสดีค่ะรับชมต่อนะคะ ช่องกกอกสเตชันอยู่ที่สวนผักนะคะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ทั้งสองช่องนะครับ
ตอนนี้จะมีการปลูกผักแล้วนะคะขนมะเขือพวง กับมะเขือมาแล้วนะคะ โอ้โห เราจะเป็นแผนก กลดีกว่านะคะ
แผนกคนนะฮะ
เราถนัดกลนะคะ มีจอบเราก็หักไปหลายจอบแล้วเนาะ คาดเราก็หักไปหลายคาดแล้ว จะอยู่แผนกขุดหลุมนะคะ ขุดหลุม
เอาปุ๋ยมาใส่เด้อ
พี่เฟื่องเราจะทำค้างตรงไหน ไม่ใช่
ทำค้างตรงนี้เอาไม่ใช่ทางโน้นเหรอ
ไม่ มันไม่มีที่จะปลูกแล้ว
อันข้างนอกนั่นนะ อันนี้จะทำค้างเหรอ
แถวแรกน่าจะทำค้าง แถวสองปลูกแถวสองไป
มางัน โอ้โห
เอาต้นอะไรอีกคะ
ต้นใบหอมหอมอ่ะต้นผักแพรวน่ะเจ๊ กับหอมใบเลื่อยน่ะ
กินแล้วอร่อยมาก นี่ไงเด็ดยิ่งเด็ดยิ่งต่อยิ่งยาวเนี่ยผักแพร ใส่ลาบใส่ต้มทำเป็น สลัดโรลอร่อยมากค่ะนี่ค่ะผักแพรวด้วยค่ะเด้ออันนี้ค่ะอร่อยอร่อยกินกับไข่ หรือว่าจะกินกับลาบใส่ต้มแซ่บแซ่บ
ไม่
มันจะมีสี
ผักแพรวไว้ตรงสาระแหน่ละคะ
ค่ะ
เอาต้นใหญ่ไว้ข้างในต้นเล็กไว้ข้างนอกไหม
เอาเลย
เอาต้นละใหญ่มันจะเป็นมะเขือพวง
ใครหยอดปุ๋ย
ใช่ใบใหญ่จะเป็นมะเขือพวง
เอาใครหยอดปุ๋ยมาเสือ
แล้วก็ เอาใบเล็กไว้ข้างในเอาใบใหญ่ไว้ข้างใน
มะเขือพวงเอาไปไว้
มันเป็นแบบนี้
เอาต้นเล็กไว้ข้างนอก
อะไร
นู่นต้นมะเขือพวงไปนู่นใครจะหยอดปุ๋ยหยอดปุ๋ยก่อนเด้อ
มันเป็นแบบนี้ มันใช้ไว้ไม่ได้
ก็ออกไปให้หมดก่อนเรื่องยังค้างอะไรออกไปให้หมด ปิดเนี่ยปิดทั้งหมด ออกไปให้หมดขยะมันเยอะไม่ดามไม่เคยล้างขยะเลยสอนแล้วไม่ได้ทำตาม เนี่ยขยะมันเยอะ
นี่ให้นุ่มก่อนเข้ามากดใหม่นะ
นี่อันนี้หมดแล้วขยะไม่มีแล้ว หยอดปุ๋ย หยอดยังไง หลุมละกำมือบ่
หลุมละกำมือพอ
โอเคเดี๋ยวเทจากกระสอบไปใส่
ไม่ใช่หยอดเฉยๆนะจ๊ะหยอดละคนด้วยนะจ๊ะ
คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะ
หยอดแล้วคนเหรอ
แน่นอน
คะเดี๋ยวจะมาขึ้นคลิปใหม่กันผลอะไรต่อนะ ขอบคุณค่ะ
ขุดไม่เข้าเลย
ไม่ได้แล้วเสือ ไม่ได้
ไม่ได้เหรอเอาไว้รอก่อนครับ ไม่มีรองเท้าบูทใส่เนาะ
ไม่มีค่ะ
ไปยืมของพี่ไปพี่มีอันนึงสีน้ำตาลดำ
ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วลงแล้วลงแปลงแล้ว
เหรอ ไม่ทันเลยใช่ไหม
ไม่ต้องใส่เยอะเนาะเดี๋ยวมันเค็มเนาะ
ไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่กำมือเดียว
เออนั่นแหละกำมือนั่นแหละ
คือขน ผักช่วย
ห่อพลิกโยโทรศัพท์มาถ่ายคลิป เออจับโยนบังเฟืองกับบ้าน เอว อันนี้มันขี้หมูบ่
ขี้หมู
มีหน้าล่ะ เหม็นเหม็น
ปลูกผัก นอกโครงการ นอกโครงการ
นิดหน่อยออกไป
อย่าเฮาอย่าเฮาอย่าเฮาเด้อเขาทำงานกันอยู่เด้อ เอ้ย no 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 no
ไม่ต้องถามว่าเหลืองหรือเปล่า
น่ามากัดกันเนาะ
สนิท
สร้างหลายเด้
นี่น้อยกลับบ้านไปก่อนไป
ชอบจริง
นี่น้อยกลับบ้านไปก่อนไป
ไม่ได้เสือ ลงไม่ได้
ไปนิดหน่อยเมื่อบ้านก็บักลาไป
ไปเป็นยังลกเขายังไม่หมดหรอก
มันหมดแล้วแหละแต่อาจจะค้าง
รอให้มันหายก่อน
เอาเปรี้ยวไปไว้บ้าน
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องใหม่ก่อน
สวัสดี
ขออภัยนะฮะที่
ท่านตอนนี้
ทิ้งจอไว้กับ ท้องทุ่ง
การเอา
สวนครัวนะครับ พอดีจะไป
ผักเนาะ
ทำหน้าที่นะฮะเกษตรกรดีเด่นแห่งกกอกก่อนนะครับผม
แช่ข้าวเหนียวด้วยนะ แช่
เหรอ คุณต้องไปใช่ไหม
ปลูกมะเขือแล้วนะคะ
คุณยังไม่ไปถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยว ก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ จะเป็นคนปลูก
เดี๋ยวจะช่วยเขาขนผักก่อนนะ FC
เรือห้าไว้ตรงนี้ด้วยเนาะ ต้นใหญ่ๆมาแข้งไว้ข้างในก่อน
โอ้พี่เสือ มันจะหลุดหรือเปล่า
ไหนมาแข้งตรงไหน
พี่มาแข้ง
มันจะหลุดหรือเปล่า
จ้ะ
ผมกลัวมันแอะแอะเห็นขึ้นมาทันที
เขาบอกให้ไปคุณบนแล้ว
จ้ะไปทางไหนไม่เกี่ยว
มันต้นใหญ่มันสิบังมู
แล้วมะเขือนี่ห้าสิปลูกมดถุงนี่บอก
เขาบอก
แรง
ท่านรีบอกว่าจะสั่งเอา ให้หมดเลย เจ้าลงมือก่อน
คนแบบร่างคนกับบักจกเด้อ
ระวังคนระวังคน
อันดาใส่กล้องสนอกไม่ได้
นอกโครงการ
ดาใส่กล้องสนอก
เรื่องพรวนดิน
น้ำใส่เลยนะ
ไว้ใจหนูนา
เรื่องขุดหลุมบ่
ใช่
มันขุดไม่ลงเนี่ยเนาะน้ำมันไม่ลงนะ
น้ำมันยังไม่ลง
ปลูกผักโตนะครับ
ร่วมแบบว่าแยกเลยบอก
ขี้หมูโอเค นี่นะฮะตอนนี้พี่เสือกำลังเติมปุ๋ยนะครับไปในหลุมผักนี้ที่เป็นแปลงที่2นะฮะ episode 2นะครับเป็นการปลูกผัก episode 2สำหรับ คือว่าเป็นผักนอกการแข่งขันนะฮะ สำหรับรับประทานเองในบรรดาหมู่บ้านยูทูบเบอร์ของเรานะครับผมเนี่ย
ขึ้นแหละเอาไว้ส่งต่อไหม นี่เหรอเคยขึ้นได้เหรอโอ้โหสุดยอด
เสือก็ใส่ปุ๋ยให้นะ นาก็ขุดให้แต่ขุดไม่ลงเลยนะ
ดินแข็ง
เข็ดมากเลยจะเกิดให้ไหมเนาะ
โอ้ยมันได้ปุ๋ยขี้หมูอย่างดี
ได้ปุ๋ยขี้หมูเลยนะ หญ้าก็จะขึ้นก่อน
ต้องขยันถอนอ่ะ คือถ้าปลูกผักแล้วไม่ขยันถอนหญ้าจบข่าวเลย
ขุดหลุมให้ตรงแล้วนะใครปลูกไม่ตรงอย่าโทษคนขุดหลุม แกล้งคนปลูก
นี่กระปุกมะเขืออีกบ่
จังหวะ ปลูกมะเขือหมดเลยแหละมะเขือมันเยอะ ฮะ ใครเล่นให้ปลูกอย่างนี้เขาปลูกหลุมละต้นเด้
เพราะพอลลี่บอกให้ปลูกหมดเลย
เหรอ
ลงเลยเป็นมันจะเป็นพุ่มพี่
เหรอ
แล้ว
แล้วมันจะไม่แย่งอาหารกันเหรอ
เวลาไอ้นั่นก็เด็ดใบเด็ดใบออกแล้วมันจะเป็นลูกทีนี้นะ
เหรอ
เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้
ก็ย้อนเบี้ยที่มันแย่ๆ
โอเคโอเค หมดแล้วบอก
ถ้าเอาแยกออกมันมีที่ปลูก
แยกออกนี่ไม่มีที่ปลูกเลยนะ
เยอะ
พื้นที่มีน้อยค่ะ
บอกกับ
ไม่ถ้าจะปลูกให้หลุมละต้นน่าจะถึงบ้านลุงพลนะ
นี่นะคะ เริ่มปลูกกันแล้วนะคะ มะเขือค่ะมะเขือ
ฝั่งซ้ายถึงบ้านลุงพล
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ช่องกกอกสเตชันค่ะ ช่องของอาจารย์ธัญรัตน์นะคะ
นั่นแหละ
หรือคุณครูธัญญาอยู่อเมริกา หนูนาเป็นแอดมินช่องกกอกสเตชันค่ะ
ผักแพรว
เป็นแม่นมเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ธัญรัตน์ค่ะที่อุปถัมภ์นมเปรี้ยวจ้า
แสดงว่าของแถมของมะเขือเนาะ